นะครับ ครบในหลายเรื่อง นะฮะ
ครับผม
ครบในเรื่องของอะไรนะฮะนี่เลยความงามมีอะไรบ้าง
อ่า คมงามมีอะไรบ้างครับพี่อ่า
อย่างแรกเลยคือใบ
อ่านะครับ
นะเดี๋ยวให้จ่าโตถ่ายตรงๆเลยถ่ายวัวตรง
อ่าตรงๆครับพี่
อ่าใบ นะครับ
นะ
เรื่องใบนี่สุดๆนะครับ โคนกามกลางบานปลายก้อยก้อยสวยนะก้อยเที่ยงเท่ากันนะครับ
อ่ะ ครับ
แล้วอะไรอีกนะเดี๋ยวดูหน้าดั้ง เดี๋ยวตัวนี้ดู
เดี๋ยวเราให้ดูชัด
หน้าดั้งขนาดนี้ นะครับ
ไปไหน
ดั้งสุดๆครับ
ครับ
กระบาลรับกับหน้าดั้ง นะฮะเอาอะไรมาล่อออกจ้ะ
ๆเขาชอบแปลงครับพี่อันนี้ลูก
ครับ ทีนี้หลอดไฟเขาสีแดงนะครับก็เลยสีมาโทนนี้กลางคืนฮะหลอดไฟไล่แมลง
<laughs>
นะครับใบนี้สุดๆนี่ตัวจริงยาวมากๆครับ จริงๆตัวนี้อยากให้ไปอยู่ที่สุราษฎร์ธานีจริงๆตัวนี้เข้าพวกแน่นอนครับตัวนี้
อ่า <laughs>
นี่ครับ ตัวนี้เป็นสีตัวจริงเป็นสีแดงนะโทนแดงแดงเข้มเลยต้องบอกแดงเข้มแล้วก็พับนอกพับในเนี่ยสีเดียวกัน
ครับ
นะกระด่างไม่มีเลยนะครับ นะครับแล้วก็เขาเนี่ยเขาแทงล่างนะครับเขากลมเขาไม่แบนนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็อาหารการกินเนี่ยดูเนี่ยกินหมดทุกอย่าง กินเก่งนะครับทั้งหญ้าทั้งฟาง
ครับ
เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ดู ลำตัว
แล้วข้างกันเลยพี่
เดี๋ยว ตรงนั้นจะมืดนิดนึง
เข้าข้างในไหมครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งมาเร็ว
เดี๋ยว นะ เดี๋ยวหามุมนิดนึงอ่าเดี๋ยว เปิดไฟช่วยนะครับ
เข้ากล้องด้วย
เดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับ
ข้างในไหมครับเข้าไปข้างในไหม
อ่า ไม่เป็นไรครับนี่เลยเดี๋ยวเอาไปช่วย นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวมาต้องมาทางนี้ดีกว่านะครับให้ดูแข้งขาดูเนื้อหนัง นะครับ ตัวนี้สุดๆแล้วครับไม่รู้จะสุดยังไงแล้วนะฮะ นะครับวัวแดงคือสุดตัวนี้จริงๆนะครับเห็นงามกว่านี้ไหมอาจจะมีนะครับแต่ผม ผมยังไม่เห็นจริงครับบอกตรงครับไม่มีปิดบัง ตอนนี้นะฮะยกเว้นตัวที่อยู่กับสุราษฎร์ธานี นะครับตัวที่ยังไม่เข้าสังกัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยของในหัวดวงผมยังไม่เห็นนอกจากตัวนี้ตัวเดียว
ชอบกล้องชอบกล้อง
หูยาวกากซากครับนะถูกใจสายหูแน่นอนครับเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับนะฮะ พี่น้องครับนะหูยาวกากซากครับนะแบบนี้นะครับนะสวยถูกใจสายหูอย่างแน่นอน นะสวัสดีครับพี่หมอเอครับนะนะ พี่หมอเอบอกนะครับนะ สวยนะแน่นอนครับผมนะครับนะกับสาวงาม นะครับนะฟาร์มของเสียต้านะครับนะ เค พี วี Farm นะครับนะตอนนี้ ก็อยู่ที่ หนองบัวโคกนะครับนะ เค พี วี Farm นะครับนะฮะ
ช่วยแชร์ไปนะ
เอฟ ซี Apple นะครับนะ F ครับนะขอบคุณมากครับนะ เอาไว้ไว้ขอนแก่นแถวขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ดิน หมอเอ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับนะหมอเอบอก
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยมหมอเอนะฮะ
นะครับนะ และก็นะครับนะสวัสดีครับพี่ชายนะครับนะฮะสวัสดีครับนะเสี่ยแม็กครับผมนะครับนะสวัสดีครับนะเสี่ยแม็ก ก็วันนี้นะครับนะเราก็อยู่ที่นี่เลยนะครับนะอยู่ที่ เค พี วี Farm นะครับนะชมของสวยๆงามๆนะครับนะเพราะว่า เอฟ ซี Request มาบอกว่า ขอชมน้อง Apple ชัดๆหน่อยครับนะเพราะว่ารู้สึกว่านะครับนะหลายท่านก็ติดตามนะครับว่านะเขานะครับนะมีความสวยสดงดงามนะครับนะเป็นยิ่งนักครับก็เลยต้องนะฮะพา เอฟ ซี มาชมนะครับนะ นะเรื่องสีนี้สุดๆนะครับนะ
ครับ
ในพี่สีเป็นไงบ้างครับ
สีดีมากครับครับ ตอนนี้ยังเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ สียังเข้มขนาดนี้นะครับ
ครับ
ผมเคยเห็นตอนตอนที่เขาอยู่ที่ฟาร์ม เสี่ยหมู ที่ชัยภูมิกัน
ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วง ช่วง ปลายฝนต้นหนาวละ
ครับ
นะครับ สีเขาจะแดงเข้มแบบแบบเม็ดมะขามเลย
ครับ
นะครับ แดงกว่านี้ก็ไม่รู้จะว่าสีอะไรก็คือออกโทนดำละ
สีก็คือสีทาบ้านเนี่ยครับ
ครับ คือแดงจัดแดงเข้มนะครับ แล้วที่อย่างเนี่ยคือบางตัวสีแดงเข้มจริงแต่ว่าพับขาพับในเขาจะขาว แต่ตัวนี้ไม่ขาวครับ
ครับ
ตัวนี้แดงแดงทั้งหมดเลย
นะ นะครับนะเสี่ยแม็กบอกสวัสดีครับพี่รินว่างั้นนะครับนะสวัสดีเสี่ยต่อยครับนะสวยมากครับนะ
ครับ
นะสวยมากนะครับนะคุณภูวนาถนะครับนะ นะบอกว่าสวยสวยจริงสวยจริงครับเสี่ยแม็กครับนะ
ตัวนี้สวยจริงครับ
มาชมตัวจริงได้นะครับนะถ้าอดใจไม่ไหวก็อุ้มกลับ ได้เลยนะครับนะ ชี้เป้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับชี้เป้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะ
ตัวนี้เนี่ยหน้าดั้ง สวยจริงๆครับ
ดั้งคมเนาะ
ดั้งคมมากครับตัวนี้
แล้วก็ใบนี้ ต้องบอกว่านะครับนะไม่ใช่ยาวเป็นแขนนะครับนะ นะยาวนี่แบบ
ยาวมาก
นะมากกว่าแขนนี่ครับนะ
ครับ ตรงกำบ้องเนี่ยอยู่ปลายปากนะครับ
ครับ
เราโบทโบทลึกมากครับ
ด้วยเลยเนาะ
ย้วยนะครับตัวนี้
อยู่ไว้เลยนะครับนะฮะ
แล้วสำคัญก้อยสองข้างเที่ยงเท่ากันเลยนะครับ
ไม่อะไรนะไม่หย่อนข้างใดข้างหนึ่งเลย
ไม่หย่อนไม่เด้งไม่อะไรเลยครับ
ครับนะแบบนี้คือทรงหูเด้งๆนะครับนะฮะ
เข้าทรง ครับเข้าทรงเสมอสองข้าง
แต่โต๊ะแค่ไปกี่กลุ่มแล้วนี่
ห้ากลุ่มแล้วครับพี่
ห้ากลุ่มแล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับนะ
ครับผม ก็ดูเรื่อยๆครับ
นะก็สวัสดี แล้วก็ทักทายทุกท่านนะครับนะที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะครับนะ ก็วันนี้พา เอฟ ซี นะครับนะมาชมของสวยๆงามๆนะครับนะที่ฟาร์มของ
เดี๋ยว
เซียต้านะครับ เค พี วี Farm นะครับนะ นี่เลย จะโตนฮิตหรือยังครับ
ก็ส่งไปแล้วครับพี่
เอาผสมแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
ครับเดี๋ยวมารอดูว่าผ่านรอบใช่ครับ
รอรอลุ้น นะครับนะผสมใครครับ
เอาใส่ดูประมาณไปครับพี่ตาครับ
โอเคนะผสมไปเรียบร้อยนะครับนะสำหรับ น้องแอปเปิลนะครับนะก็รอลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นผ่านรอบแล้วก็ถ้าติดถ้าท้องก็รอลุ้นคลอดอีกทีนึง
นะ ครับ
นะครับ